สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับอาวุธโบราณที่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวออกมาแล้วมันเนี่ยจะเป็นการปูเนื้อเรื่องไปสู่ศึกการชิงอาวุธโบราณหรือไม่ เพราะว่าอาวุธโบราณในโลกวันพีชมันมีอยู่สามชิ้นนั่นคือพูตันโพไซดอนแล้วก็ยูเรนัสซึ่งโพไซดอนนั่นคือชิราโฮชิที่อยู่ที่เกาะเงือกพูตันนั่นหลับไหลอยู่ที่วาโนะส่วนล่าสุดนั่นคือเรื่องราวที่เวกาพังเขานั้นพูดออกมานะว่าลูลูเซียมันถูกทำลายโดยอาวุธโบราณที่มันใช้พลังงานของมาเธอร์เฟรมในการปลุกมันขึ้นมาใช่ไหมฮะและนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าเนื้อหาในตอนล่าสุดมันเหมือนกับว่าจะเป็นการเปิดเผยออกมานะว่าอาวุธที่ท่านอิมและก็ห้าผู้เฒ่านั้นใช้ในการทำลายลูเซียมันคืออาวุธโบราณชิ้นที่สามซึ่งนั่นก็คือยูเรนัสที่ในเนื้อเรื่องที่ผ่านมาไม่เคยพูดถึงมัน แล้วก็อาวุธโบราณชิ้นนี้เนี่ยมันไม่เคยเปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้เลยสักนิดใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดยูเรนัสมันอยู่กับพวกห้าผู้เฒ่าแล้วก็ท่านอิมมาตลอดเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่มันเข้าใจได้นะว่าทำไมอาวุธโบราณชิ้นนี้มันถึงไม่ได้มีการพูดถึงและก็ไม่เคยเจอเลยสักนิด และมันก็จะไปลงล็อกกับเรื่องราวที่โดฟลามิงโก้นะบอกนะว่าที่มาริจัวมันมีสมบัติลับอยู่ที่นั่นซึ่งถ้าเกิดว่าสมบัติลับนั้นมันคืออาวุธโบราณยูเรนัสขึ้นมาจริงๆเนี่ยเรื่องราวพวกนี้มันก็จะลงล็อกแล้วก็พอดีกันเป๊ะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าเนื้อหาในตอนล่าสุดมันกลายเป็นว่าในตอนนี้อาวุธโบราณทั้งสามชิ้นมันได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วทั้งหมดเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าเนื้อหาและก็เรื่องราวในตอนนี้เนี่ยอาวุธโบราณทั้งสามชิ้นนี้ได้มีการเปิดเผยออกมาหมดแล้ว และนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องที่มันน่าสนใจนะว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศึกใหญ่ที่มันเป็นศึกการต่อสู้ในการชิงอาวุธโบราณหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าก็อย่างที่เราได้เห็นกันว่าในตอนนี้ทั่วโลกเนี่ยได้รับรู้แล้วนะว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธโบราณแล้วก็ยังมีเรื่องราวที่เวก้าพังนั้นบอกนะลูเซียเนี่ยมันถูกทำลายด้วยอาวุธโบราณอีกด้วยเพราะฉะนั้นในตอนนี้ทุกคนก็น่าจะได้รับรู้กันแล้วนะว่าอาวุธโบราณหนึ่งชิ้นมันมีความสามารถในการทำลายเกาะหนึ่งเกาะได้อย่างง่ายดายและนั่นก็น่าจะทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยอยากได้อาวุธโบราณไว้ในครอบครองจนทำให้มันนะฮะเกิดศึกการต่อสู้กันขึ้นหลังจากนี้ก็เป็นได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่ลาบาต้าเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่คอโคไดเขานั้นให้นิโคโรบินนั้นอ่านโพนิกีฟเพื่อที่เขานั้นจะตามหาอาวุธโบราณพูตัน และในตอนนี้คอโคไดเนี่ยเขานั้นก็อยู่ในกลุ่มคอสกิล ซึ่งก่อนหน้านี้บากี้เนี่ยก็ได้มีการประกาศและก็ทำให้กลุ่มคอสกิลเข้าร่วมในศึกการแย่งชิงวันพีชก่อนหน้านี้อีกด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ในตอนนี้คอสกิลพวกเขานั้นมีโอกาสสูงมากที่จะเข้าร่วมศึกในการชิงอาวุธโบราณหลังจากนี้นะฮะเพราะว่าในตอนนี้คอสกิลเนี่ยพวกเขานั้นก็เป็นศัตรูกับรัฐบาลโลกชัดเจนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าคอสกิล พวกเขานั้นจะเข้ามามีส่วนร่วมในศึกการต่อสู้แย่งชิงอาวุธโบราณหรือไม่ ส่วนทางด้านท่านอิมและก็ฮับผู้เฒ่าเนี่ยในตอนนี้พวกเขานั้นมีอาวุธโบราณอยู่หนึ่งชิ้นซึ่งการใช้มาเธอร์เฟรมที่เวก้าพังนั้นสร้างขึ้นมาเนี่ยมันทำให้พวกเขานั้นสามารถปลุกอาวุธโบราณขึ้นมาได้ใช่ไหมฮะ และจากการที่ฮับผู้เฒ่าพวกเขานั้นไม่กล้าทำลายเอ็กเฮดเพราะว่าพวกเขานั้นกลัวนะว่ามาเธอร์เฟรมนั้นจะถูกทำลายเนี่ยนั่นก็ทำให้เราได้เห็นชัดนะว่ามาเธอร์เฟรมมันสำคัญต่อพวกข้าผู้เฒ่าขนาดไหนเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีมาเธอร์เฟรมพวกเขานั้นก็จะไม่สามารถใช้อาวุธโบราณได้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าที่น่าสนใจนั่นคืออาวุธโบราณหนึ่งชิ้นที่พวกเขานั้นมีในปัจจุบันเนี่ยมันจะเพียงพอต่อความต้องการของพวกเขาหรือเปล่า เพราะว่าด้วยความที่ว่าอาวุธโบราณเนี่ยมันมีทั้งหมดสามชิ้นและการที่ในตอนนี้พวกเขามีแค่ชิ้นเดียวนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดมีคนอื่นที่มีอาวุธโบราณเหมือนกันและก็สามารถใช้มันได้เนี่ยนั่นก็จะกลายเป็นว่าพวกเขาอาจจะมีศัตรูที่แข็งแกร่งปรากฏตัวขึ้นซึ่งคนคนนั้นมีอาวุธโบราณที่สามารถต่อกรกับรัฐบาลโลกได้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้ก็เลยไม่แน่นะว่ามันเนี่ยอาจจะทำให้ท่านอิมและก็ผู้เฒ่าเข้าร่วมศึกในการแย่งชิงอาวุธโบราณชิ้นที่สองหรือไม่ท่านอิมและก็ผู้เฒ่าเนี่ยอาจจะอยากครอบครองอาวุธโบราณทั้งสามชิ้นเลยก็เป็นได้นะฮะเพราะว่าการที่พวกเขานั้นเป็นอมตะและก็น่าจะอยู่มาตั้งแต่แปดร้อยปีก่อนเนี่ยมันก็น่าจะมีโอกาสสูงมากที่พวกเขาจะรู้นะว่าอาวุธโบราณแต่ละชิ้นนั้นคืออะไรและก็อาวุธโบราณแต่ละชิ้นนั้นอยู่ที่ไหนกันบ้างเพราะฉะนั้นเมื่อพวกเขานั้นมี Mother Flame ในการปรุงอาวุธโบราณขึ้นมาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสสูงมากที่หลังจากนี้กองเงือกและก็วาโนะอาจจะอยู่ในอันตรายเพราะมันเนี่ยอาจจะถูกรัฐบาลโลกนั้นคุกคามและก็แย่งชิงอาวุธโบราณก็เป็นได้นะฮะ และก็แน่นอนนะว่าอีกหนึ่งกลุ่มที่น่าสนใจนั่นคือกลุ่มหนวดดำเพราะว่าพวกเขานั้นมีแผนการมานานและยิ่งล่าสุดเนี่ยอาวุธโบราณทั้งสามชิ้นนี้ก็ได้มีการเปิดเผยออกมาแล้วซึ่งมันคือเรื่องราวที่มันดูพอดีมากนะฮะที่จู่ๆคาริบูเนี่ยเขานั้นชื่นชอบหนวดดำและเขาก็เป็นคนที่อยู่กลุ่มหมวกฟางก็เลยทำให้เขาเนี่ยรู้นะว่าอาวุธโบราณนั้นอยู่ที่ไหนบ้างและในตอนนี้คาริบูเนี่ยก็กำลังจะไปเจอหนวดดำเพราะฉะนั้นจากความบังเอิญพวกนี้ก็ดูเหมือนว่าอาจารย์โนดะเขานั้นกำลังปูเรื่องราวให้หลังจากนี้หนวดดำเนี่ยจะเข้าร่วมศึกในการชิงอาวุธโบราณแน่นอนนะฮะ และก็แน่นอนว่ากลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็ต้องเข้าร่วมด้วยแน่เพราะเขาเนี่ยเป็นเพื่อนกับชิราโฮชิส่วนวาโนะในตอนนี้ก็จะมีธงของกลุ่มหมวกฟางเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสองสถานที่นี้มีภัยขึ้นมาเนี่ยนั่นก็หมายความว่ากลุ่มหมวกฟางพวกเขาเนี่ยจะต้องไปช่วยคนเหล่านี้แน่นอนนะฮะ และจากเรื่องราวทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเราก็จะได้เห็นนะว่าหลังจากเนื้อเรื่องในตอนล่าสุดที่มันได้มีการเปิดเผยอาวุธโบราณทั้งสามชิ้นหลังจากนี้ก็จะมีโอกาสสูงมากที่คนเหล่านี้เนี่ยจะเปิดสงครามในการแย่งชิงอาวุธโบราณกันนะฮะและการแย่งชิงในครั้งนั้นก็อาจจะเป็นต้นตอสงครามใหญ่ที่มันจะเป็นการต่อสู้กับรัฐบาลโลกหลังจากนี้ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูแล้วก็รอลุ้นกันนะว่าหลังจากนี้เนี่ยศึกในการแย่งชิงอาวุธโบราณจะเกิดขึ้นตอนไหนและมันจะเป็นศึกการต่อสู้ที่มันสนุกแล้วก็มันขนาดไหนกันแน่โดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นทั้งหมดของเนื้อหาที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ